โอเคทุกคนวันนี้จะมากันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Realms of the Multiverse ทุกคนวันนี้ Realms of the Multiverse ก็ได้ทำการอัปเดตนะที่จริงมาอัปเดตตั้งแต่คืนวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน30นั่นเองคือเรายังไม่นอน คือมันเอา skill ของ Doctor Strange มาไปเห็นเขาพูดมานะแต่ไม่เห็นมีเลย แล้วก็ skin ใหม่ของนี่ทุกคนนะบอนนี่ skin Hellfire แล้วก็ Sabrina skin Wednesday นี่แล้วขายแพงมาก 10,000 เหรียญอันนี้เราซื้อมาแล้วทุกคนจาก 20,000 ละ 12,000 เนี่ย
Careful, that's my cold shoulder.
โอ้มีเสียงด้วยเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่นะ ดูดูดู
Careful, that's my cold shoulder.
เฮ้ยเลิศอ่ะอุ้ยเออท่าทางคือ Wednesday สุดๆอะทำดีจังสวยจัง แล้วเขาเปลี่ยนบาง skill ด้วยนะเนี่ยห้อง Sabrina ร่าง Wednesday อะ แล้วก็นี่บอนนี่ Hellfire 2,500ทุกคน skin นี้โอเคเราจะมารีวิวของ Wednesday กันทุกคนนะ วันนี้มาคนเดียวเด้อ อุ้ยดูชุดคร่าวๆ อุ้ยสวยอ่ะมึงดูดิเอาป้าย support เขาเปลี่ยนใหม่ด้วย นี่ตอนอันนี้คือตอนยืนปกตินะฉันชอบอ่ะเขาทำสวยอ่ะเออเขาทำสวยนะ ดูดิ ชอบท่าทางอ่ะมีการแบบกุมกีด้วยปิดไว้อายเขา อันนี้ท่าตอนยืนนิ่งๆเปลี่ยนท่านี้เปลี่ยน
Careful, that's my cold shoulder.
เอ้ยเลิศอ่ะ ตอนเดินนี้เอาตอนเดินแบบปกติ ที่รู้นะทุกคนและแอบไปเล่นมาแล้วที่รู้ว่าที่เปลี่ยนเลยนะ C กับ H แล้วก็ J ปกติอะเวลาวาร์ปอะมันจะมีคลื่นไฟใช่ป่ะนี่ไม่มีนะแบบบุ๊บไปเลยเหมือนพลังจิตเลยอันเนี้ย มีเสียงด้วย เกาะคือปกติเลยแบบนี้ อันเราจะไปตีกับอีเบียที่กัน มาทุกคนไอ skill T ปกติเลยนะ แต่ไม่มีเสียงของ Sabrina แล้ว มาเรา skill Z กันเลยนะเรา skill H ไปก่อน
I don't bury hatchets. I sharpen them.
อุ้ยมีเสียง skill F มีเสียง มาทุกคน skill J กัน skill J เป็นโยนเป็นการโยนติงเข้าไปนะโยนมือ
Let me show you some of my own handiwork.
อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะมีเสียงหังจะมีเสียง skill นี้กับ skill นี้อ่ะที่เรารู้ skill X เปลี่ยนการตีปกติเป็นตีเป็นปล่อยกา พลังดำๆให้บ้าปล่อยอีกาไป สวยนะ มีเสียงกาด้วย
I don't need to visit again. I already take up enough space in your twisted head.
อุ้ยเลิศอ่ะเฮ้ยมึง Wednesday เลิศว่ะ คือเขาเอาเสียง Sabrina ออกมาเลยเอาเสียง Wednesday มาแทนแต่ละ skill ให้มันคล้องกันอ่ะเฮ้ย create นะ เราโยนแมวเวอร์ skill นั้นน่าจะเอาตอนที่ Wednesday มันท่องคาถาบาบาบามาเนาะ
Let me show you some of my own handiwork.
skill นี้มีเสียง เฮ้ยลองชุบป่ะ
Not above breaking a few fingers.
เฮ้ย skill นี้มีเสียง
Let me show you some of my own handiwork.
เฮ้ยเท่จัง กูจะเดท
I don't bury hatchets. I sharpen them. Let me show you some of my own handiwork.
ชุบไม่ได้ มาทุกคนเราจะมาลอง skill H กันนะที่มันเปลี่ยนอะ skill H ฉันไปดูมาละเทมากทุกคนมันจับเป็นน้องของ Sabrina เป็นนางแบบมันแบบว่าแบบจังหวะที่มันจับ อีนิดอะแล้วเนี่ยมันลงมาช็อกอะแล้วเลือดตรงตาไหลอะไม่ใช่เลือดดิมันเป็นอะไรนะอุ้ยขี้มูกไหลขนจมูก <laughs> ขนจมูก นี่ นี่น้ำกีไหลนี่น้ำกีตรงตาไหลนี่ วาบซีวาบปกติ อะลองกลับตอนกลับก็มีท่าเด้อ โอ้ยเช็ดน้ำตา โอเค เฮ้ยเลิศว่ะ
I don't bury hatchets. I sharpen them. Let me show you some of my own handiwork. Not above breaking a few fingers. I don't need to visit again. I already take up enough space in your twisted head. Let me show you some of my own handiwork.
โอเค เฮ้ยมันเลิศอะ Wednesday อะทุกคนไปหาซื้อกันได้นะเก็บเงินไปก็เนี่ยพยายามทำกิจกรรมหาค่าคนไปเรื่อยทุกคนนะแล้วก็มีโค้ดมาด้วยเราจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะทุกคนนะสำหรับคลิปรีวิวแล้วก็อัปเดตของ Realms of The Multiverse คงต้องจบไปก่อน bye bye